สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลคลิปนี้อยู่ด้วยกันกับฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแอตเลติกบิลเบาเจอกับทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ พีเอสวีไอน์ดโฮเฟ่นเจอกับยูเนียนเซงกิลอยส์และเรอัลมาดริดเจอกับมาร์กเซย์ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟไปพร้อมๆกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับแอตเลติกบิลเบาฮะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับสองทีมนี้เจอกันที่สนามซันแมมเมสประเทศสเปนครับบ้านของบิลเบานะครับ ถือว่าน่าสนใจน่าดูน่าลุ้นเลยฮะสำหรับคู่นี้ ในเกมนัดนี้จะเป็นเกมนัดแรกของทั้ง 2 ทีมนะ ในศึกฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะครับ น่าลุ้นเหมือนกันฮะว่าใครจะเปิดตัวได้หล่อได้ดีมากกว่ากันระหว่าง 2 ทีมนี้นะครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมาแค่ครั้งเดียวฮะอาร์เซนอลชนะไปนะครับ ถือว่าฝากแผลสดไว้ได้ในปี 2025 ครับ ครั้งเดียวที่คู่นี้เจอกันโดยตรงนะฮะอาร์เซนอลชนะมาด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 0 ในศึกฟุตบอลรายการเอมิเรตคัพนะครับก็นัดนี้กลับมาเจอกันในฟุตบอลถ้วยนะฮะต้องมาดูว่าแอตเลติกบิลเบาจะทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ จะสามารถแก้แค้นทวงคืนอาร์เซนอลได้หรือเปล่าในเกมนัดนี้น่าสนใจน่าลุ้นเลยทีเดียวครับ นัดล่าสุดของแอตเลติกบิลเบาไม่ค่อยดีครับทรงไม่น่ารักนะครับ เล่นในบ้านในถิ่นนี่แหละฮะแพ้กับอาลาเบสมา0ประตูต่อ1นะฮะทำเข้าประตูตัวเองด้วยนะในนาทีที่ 57 ของการแข่งขันนะครับ จบเกมก็ไม่สามารถตีตื้นได้ฮะแต่คาที่แพ้คาบ้านครับ ไม่รู้ว่านัดนี้เล่นต่อในบ้านตัวเองเนี่ยจะมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจของพวกเขาหรือเปล่านะครับส่วนนัดล่าสุดของอาร์เซนอลเล่นในบ้านของตัวเองเช่นกันครับ แต่ว่าฟอร์มนี่อยู่คนละฝั่งคนละฝาครับ ชนะทางฝั่งของฟอเรสต์มา 3 ประตูต่อ 0 เลยนะครับ ถือว่าฟอร์มโหดจัดจ้านฮะเกมนัดล่าสุดของอาร์เซนอลในบ้านของพวกเขา นัดนี้บุกมาในฐานะทีมเยือนนะข้ามประเทศกันมาเลยนะครับจากอังกฤษมาถึงสเปนฮะน่าสนใจอยู่เหมือนกันว่าจะมีผลต่อพวกเขามากน้อยขนาดไหนนะครับมีแน่ฮะแต่ว่ามากหรือน้อยนั้นต้องมาดูกันในเกมนี้อีกทีหนึ่งครับมาดูในส่วนของ line up ครับแอตเลติกบิลเบาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ฮะ หน้าเป้าของพวกเขาอย่างเซนาดีนี่ ยิงประตูไม่ได้ติดต่อกันมา 4 เกมติดแล้วนะครับ ทั้งในนามทีมชาติรวมเข้ามาด้วยนะ ฟอร์มในช่วงนี้ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับกองหน้าวัย 24 ปีชาวโมร็อกโกฮะในขณะที่อาร์เซนอลน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ 3 หน่วยทะลวงฟันของอาร์เซนอลน่าจะประกอบไปด้วยมาดูเก้นะครับ เอเซ่แล้วก็เกียวเคเรสครับ นัดล่าสุดยิงประตูได้ด้วยนะฮะ ในการเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ไปเล่นทีมชาติแม้ยิงไม่ได้แต่ก็มีแอสซิสต์นะ ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่แดนกลางอย่างซูเบเมนดี้นี่นัดล่าสุดยิง 2 ประตูเลยนะ ถือว่าโหดกว่ากองหน้าอีกนะครับ ในการเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมมีนักเตะบาดเจ็บอื้อซ่าด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับจำนวนเท่ากันเดะฮะยกให้เจ้ามือเหมือนกันไปก็แล้วกันนะ การจัดทัพจัดทีมของทั้ง 2 ทีมในการมาเจอกันในเกมนัดนี้นะครับมีปัญหาใกล้เคียงกันพอกันครับแตกต่างห่างกันไม่ไกลเหมือนกันไปในข้อมูลตรงส่วนนี้ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนฮะ ตลาดมองไปที่คู่นี้ยกให้อาร์เซนอลเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับจบลงด้วยการที่เสมอกันใครที่ทีมต่อไว้จ่ายเต็มเสียเต็มให้มาราคานี้ผมโนไปที่ทีมต่ออย่างอาร์เซนอลก็ไม่น่าเกลียดนะแม้ว่ามาในฐานะทีมเยือนนะฮะต้องเดินทางกันหน่อยแต่ว่าก็ชื่อชั้นราคาภาษีดูดีกว่าครับดูทรงและแข็งแกร่งกว่าเพราะฉะนั้นจัดทีมต่ออย่างอาร์เซนอลไปก็ไม่น่าเกลียดครับเชื่อว่าพวกเขาบุกมาชนะได้ฮะดูทีมต่อไปครับ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดไปที่ 2 ลูกครึ่ง ยิงรวมกัน 3 ลูกเล่นสูงถึงจะได้กรี๊ดได้เฮ3ประตูคู่นี้ผมมองว่ามาไหวนะดันไปที่ราคาสูงละกันนะครับเชื่อว่ายิงประตูใส่กันเยอะฮะนัดนี้มีโอกาสทะลุถึง3ประตูนะครับหน่วยราคาสูงไปฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้แอตเลติกบิลเบาได้เปรียบในการเล่นในบ้านในถิ่นไม่ต้องเดินทางไกลนะครับในขณะที่อาร์เซนอลได้เปรียบในเรื่องราวของชื่อชั้นราคาภาษีครับคุณภาพของตัวนักเตะดูแล้วน่าไว้วางใจได้มากกว่าเจ้าบ้านอยู่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าพวกเขาไม่น่าจะพลาดในเกมนัดนี้ฮะแม้ว่าบุกมาในฐานะทีมเยือนก็ตามนะครับสภาพความพร้อมของทีมก็ใกล้เคียงกันด้วยนะขอฟันธงไปเลยนะครับมองว่าอาร์เซนอลสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมต่ออย่างอาร์เซนอลได้เลยครับเชื่อว่าพวกเขาเดินทางมาในครั้งนี้น่าจะกลับด้วย3คะแนนเต็มบวกกลับไปนะครับชนะไม่ขาดไม่เป็นไรตลาดให้มาราคาไม่ห่างนะครับก็ถือว่าน่าไว้วางใจได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นเน้นนวมไปที่ทีมต่อครับอาร์เซนอลไม่น่าทำให้ผิดหวังฮะคู่ต่อมา PSV ไอโฮเฟนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเซนต์กิลลอยส์นะครับทีมจากเนเธอร์แลนด์ฮะต้อนรับการมาเยือนของทีมจากเบลเยียมนะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา 23:45 น.ฮะเอาจริงคู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีแตกต่างกันไม่ไกลนะแม้ว่าจะคุ้นหูทางฝั่งของ PSV ไอโฮเฟนมากกว่าก็ตามนะครับแต่ทางด้านของเซนต์กิลลอยนี่ก็ไม่ธรรมดาในลีกในประเทศของพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับมาเจอกันในเกมนัดนี้ก็ถือว่าสูสีละฮะเปิดเกมประเดิมหัวแรกของรายการนี้มาเจอกันเนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้นกันทั้งคู่ทั้ง2ทีมละครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมาครั้งเดียวครับ PSV ไอโฮเฟนเอาชนะไปได้นะครับเป็นการเจอกันในเกมนัดกระชับมิตรนะในปี 2025 นะฮะชนะไป1-0นะครับก็นัดนี้มาเจอกันในฟุตบอลที่มีความหมายนะฟุตบอลถ้วยนะฮะต้องมาดูว่า PSV ไอโฮเฟนจะย้ำแค้นหรือว่าเป็นทางฝั่งของจูเนียร์เซนกิลลอยจะสามารถแก้แค้นทวงคืนได้ในฟุตบอลรายการนี้เลยนะครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันฮะ เกมนัดล่าสุด PSV บุกไปเอาชนะมาได้5-3 กันเลยทีเดียวนะครับในลีกประเทศเนเธอร์แลนด์ครับโหดมากครับเกมเดียวกันนี่ยิงไปถึง8ประตูกันเลยนะครับเกมนัดล่าสุดของ PSV ไอโฮเฟนฮะส่วนยูเนียนเซนต์กิลลอยส์ในเกมนัดล่าสุดโปรลีกนะครับเอาชนะทางฝั่งของเดนเจอร์มา1-0ฮะเก็บ3แต้มเต็มกลับบ้านได้เป็นผลสำเร็จผลงานก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับหล่อเลยฮะในฐานะทีมเยือนนะครับก็ถือว่าทั้ง2ทีมต่างทำผลงานได้ดีมาด้วยกันทั้งคู่ครับก่อนที่จะมาเจอกันเองในเกมนัดนี้นะครับในส่วนของ line up PSV น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับกองหน้าตัวเป้าอย่างริคาโดเปปปี้นี่ในเกมนัดล่าสุดยิงได้2ประตูกันเลยถือว่าฟอร์มกำลังมาแล้วครับต้องมาดูว่าจะรักษาความต่อเนื่องไว้ได้ไหมในเกมนัดนี้นะฮะในบ้านในถิ่นของพวกเขาด้วยนะในขณะที่ทางฝั่งของยูเนียนเซกิลอยมาในระบบ 3-4-1-2 ครับกองหน้าตัวความหวังอย่างโดริเกสนี่ก็ยิงประตูชัยได้ในนัดล่าสุดด้วยนะครับนัดนี้บุกมาในฐานะทีมเยือนต่างประเทศเลยด้วยนะครับก็ต้องมาลุ้นละฮะว่าจะสามารถยิงประตูได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของกองหน้าวัย 25 ปีรายนี้ฮะ สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมมีนักเตะบาดเจ็บให้เห็นด้วยกันทั้งคู่เลย แต่ว่าจำนวนแตกต่างห่างกันไม่ไกลยกให้เจ้าเหม่อๆกันไปก็แล้วกันนะครับ ถือว่าสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมใกล้เคียงกันนะระหว่างคู่นี้ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับเหม่อๆกันไปครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ PSV ไอโฮเฟนเป็นทีมต่อนะกดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับ จบลงด้วยการที่เสมอกันใครทีมต่อไว้จ่ายเต็มเสียเต็ม ให้มาราคานี้ผมมองว่าทางฝั่งของทีมต่ออย่าง PSV ไอโฮเฟนก็น่าสนใจมากกว่าครับ ให้เครดิตของการเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเจ้าภาพไปแล้วกันนะ มองว่าเล่นในบ้านครับ การเดินทางไม่เหนื่อยเท่าทางฝั่งของยูเนียนเซกินลอยส์นะครับอันนั้นต้องเดินทางข้ามประเทศเลยนะ เพราะฉะนั้นมาเจอกับ PSV ไอโฮเฟนก็เชื่อว่าเจ้าบ้านจะได้เปรียบในข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นนัวทีมต่อไปไม่เสียหายครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ 2 ลูกครึ่งครบ3ยิงรวมกัน 3 ลูกเล่นสูงได้ครึ่ง คิดว่า 3 ประตูมาถึงมาไหวครับ ดันไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยมากกว่านะ คู่นี้น่าจะยิงประตูใส่กันเยอะอย่างนัดล่าสุดเนี่ยไอโฮเฟนก็ซัดไป 5 ประตูเลยนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ประตูมาไหวอยู่แล้วครับ ในบ้านของพวกเขาด้วยนะฮะ ก็นัวราคาสูงไปครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ คู่นี้เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แค่ครั้งเดียวอย่างที่บอกไปนะ PSV ไอโฮเฟนก็ทำผลงานออกมาได้ดีกว่านะครับ เวลาเจอกันโดยตรงเนี่ยนะฮะ นัดนี้ได้เล่นในบ้านของพวกเขาด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าชื่อชั้นราคาภาษีน่าจะทำให้พวกเขาสามารถเก็บ3แต้มเต็มในบ้านในนัดนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอฟันธงไปเลยฮะ PSV ไอโฮเฟนสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาขอนัวไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยครับ3ประตูสำหรับคู่นี้เชื่อว่ามาไหวมาได้อยู่แล้วนะครับลุ้นให้ทะลุเกินไปกว่านั้นจะได้กินกันเต็มๆละกัน เพราะฉะนั้นก็นัวไปที่ราคาสูงครับ ดูทรงและ safe zone ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ จัดนัวราคาสูงไหมฮะคู่นี้ ปิดงบจบงานในคลิปนี้ด้วยเรอัลมาดริดครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาร์กเซยนะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 2ครับที่บ้านของเรอัลมาดริดนะฮะถือว่ายอดทีมจากสเปนครับรับการมาเยือนของทีมจากฝรั่งเศสนะครับโอลิมปิกมาร์กเซยฮะผลงานของมาร์กเซยในลีกนี้ก็ไม่ขี้เรนะอยู่อันดับที่ 7 ของลีกวันในประเทศฝรั่งเศสนะครับถือว่าใช้ได้ฮะ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ 4 ครั้งครับเรอัลมาดริดข่มยับเลยฮะเพื่อนๆชนะไปทั้ง 4 ครั้งที่เจอกันเลยนะครับถือว่าแพ้ทิศขบทางกันชัดเจนฮะล่าสุดเจอกันในปี 2009 นะครับเรอัลมาดริดชนะมา 3-0 มาร์กเซยมีติดโทษใบแดงด้วยในเกมนัดนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าฝากแผลมาได้อย่างต่อเนื่องแล้วฮะในฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนัดนี้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็น่าสนใจแล้วฮะที่บ้านของเรอัลมาดริดนะน่าลุ้นว่าใครจะทำผลงานออกมาได้ดีได้หล่อมากกว่ากันนะครับเรอัลมาดริดจะย้ำแผลย้ำแค้นหรือว่าทางฝั่งของมาร์กเซยจะสามารถแก้แค้นทวงคืนมาได้ในเกมนัดนี้ก็ติดตามกันดูด้วยกันนี่แหละฮะนัดล่าสุดของเรอัลมาดริดบุกไปชนะทางฝั่งของเรอัลโซเซดาดมา2-1ครับติดโทษใบแดงด้วยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็รักษา3แต้มได้สำเร็จนะครับกลับบ้านด้วย3คะแนนเต็มฮะผลงานถือว่าใช้ได้ครับในเกมนัดล่าสุดของพวกเขา ในขณะที่ทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยในเกมนัดล่าสุดเล่นในบ้านในถิ่นก็ไม่ธรรมดาครับชนะทางฝั่งของรอริยงมา 4-0 เลยนะครับรอริยงนี่มีโทษใบแดงบวกเข้ามานะครับสุดท้ายก็แพ้ย่อยยับละฮะมาร์เซยทำผลงานได้หล่อในบ้านของตัวเองเลยนะในเกมนัดล่าสุดในฟุตบอลรายการลีกวันจากประเทศฝรั่งเศสครับในเกมนัดนี้เรอัลมาดริดน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แล้วครับคิเรียน เอ็มบัปเป้ยืนเป็นหน้าเป้าตัวความหวังให้กับทีมนัดล่าสุดก็มีทั้งประตูแล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยนะครับผลงานถือว่าไว้วางใจฝักผีฝักไข้ได้ฮะกองหน้าของเรอัลมาดริดส่วนทางฝั่งของมาร์เซยนัดนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับกองหน้าตัวเป้าของพวกเขาอย่างทางด้านของอีกอร์ไพเซาเนี่ยยิงประตูไม่ได้ติดต่อกันมา 3 เกมติดแล้วนะครับไม่รู้ว่าในเกมนัดนี้จะสามารถเบิกสกอร์ได้หรือเปล่านะน่าสนใจน่าลุ้นอยู่เหมือนกันฮะกองหน้าของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับ สภาพความพร้อมของทีมนักเตะบาดเจ็บเยอะด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ว่าเรอัลมาดริดลูกทีมของซาบี้อลองโซเนี่ยเหมือนว่าจะมีจำนวนมากกว่าหน่อยนึงนะยกให้เป็นข้อได้เปรียบของโอลิมปิกมาร์เซยไปก็ได้ในข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับสภาพความพร้อมของทีมของผู้มาเยือนเนี่ยดูแล้วมีปัญหาให้ต้องแก้ไขปวดหัวน้อยกว่าครับได้เปรียบไปฮะทีมเยือน ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เรอัลมาดริดเป็นทีมต่อกดราคามาที่ลูกครึ่งนะครับทีมต่อต้องชนะขาด2ลูกถึงจะได้กินกันแบบเต็มๆให้มาราคานี้ก็ยังไว้วางใจทางฝั่งของเรอัลมาดริดอยู่ดีนะครับชื่อชั้นราคาภาษีเหนือกว่าเยอะครับและนัดนี้ที่สำคัญเล่นในบ้านในถิ่นของพวกเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เปรียบหลายๆส่วนเลยครับเน้นนัวทีมต่อไปก็ไม่น่าเกลียดละฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งยิงรวมกัน3ลูกเล่นสูงเสียครึ่งเชื่อว่า3ประตูคู่นี้มาไหวแต่ไม่น่าจะทะลุเกินไปกว่านั้นนะครับดันไปที่ราคาต่ำละกันฮะมองว่ามีประตูมีสกอร์อย่างแน่นอนแต่ไม่คิดว่าจะทะลุเกิน3ประตูนะครับนัวราคาต่ำไว้น่าจะปลอดภัยมากกว่าฮะสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ถือว่าชื่อชั้นราคาภาษีของเรอัลมาดริดดูดีกว่าครับเล่นในบ้านของพวกเขาด้วยนะได้เปรียบหลายๆส่วนเลยนะฮะแม้ว่าสภาพความพร้อมของทีมจะมีปัญหาให้ปวดหัวแก้ไขได้มากกว่าเนี่ยแต่สุดท้ายก็เชื่อว่าที่เหลืออยู่ที่มีอยู่ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นขอฟันธงฮะเรอัลมาดริดสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็ขอนัวไปที่ทีมต่ออย่างเรอัลมาดริดครับเชื่อว่าชนะขาดได้ในเกมนี้นะฮะให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นบวกเข้าไปดูทรงแล้วน่าไว้วางใจได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็กระหน่ำนัวไปที่ทีมต่อครับเรอัลมาดริดน่าได้กริดได้เฮฮะ ทีเด็ดแบบสุดโต่งจากสายตรงเซียนบอลคู่แรกมองไปที่ทีมต่ออย่างอาร์เซนอลครับแม้ว่าบุกมาในฐานะทีมเยือนแต่เชื่อว่าพวกเขาสามารถชนะได้ฮะตลาดให้ราคามาไม่แรงนะไม่ต้องขายก็ได้กรีดได้เฮแล้วสำหรับใครที่เล่นทีมต่อนะครับซึ่งผมมองว่าอาร์เซนอลชนะได้เพราะฉะนั้นก็เลยจัดโนไปที่ทีมต่อนี่แหละครับดูทรงและปลอดภัยสุดฮะคู่ต่อมามองไปที่ราคาสูงครับระหว่าง พีเอสวีไอน์ดโฮเฟ่นเจอกับยูเนียนเซนต์กิลลอยส์คู่นี้เชื่อว่ายิงรวมกันไม่น่าจะต่ำกว่า3ลูกแล้วครับ3ประตูมาแน่ฮะเพราะฉะนั้นดันราคาสูงเน้นราคาสูงไว้น่าจะปลอดภัย safe zone ที่สุดนะครับเปิดเกมรุกใส่กันแน่นอนฮะสำหรับคู่นี้ถ้าประตูแรกมาเร็วก็ไหลยาวได้แบบชิวๆไปเลยนะครับนัวราคาสูงไว้ฮะมีโอกาสได้กรีดได้เฮครับ ปิดงานกันด้วยคู่สุดท้าย มองไปที่ทีมต่ออย่างเรอัลมาดริดครับ ชื่อชั้นราคาภาษีดูดีกว่ามาร์กเซย์นะ เล่นในบ้านในถิ่นของพวกเขาด้วยนะครับ ได้เปรียบหลาย ๆ อย่างฮะ เพราะฉะนั้นนัดนี้ก็เชื่อว่าสามารถชนะขาดได้ในบ้านในถิ่นของตัวเองนะฮะ ก็นัวทีมต่อไปครับคู่นี้ ดูแล้วไม่น่าจะผิดหวังอะไรนะครับ เน้นหนักไปที่ราชันชุดขาวอย่างเรอัลมาดริดฮะ สรุปข้อมูลในคลิปนี้ ต่ออาร์เซนอลราคาสูงระหว่าง พีเอสวีไอนด์โฮเฟ่นเจอกับจูเนียนเซนกิลลอยส์และต่อเรอัลมาดริดอร่อย ใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปลุ้นไปนัวกันได้ครับ เพิ่มเติมข้อมูลกันที่ชุมชนสายตรงเซียนบอลได้เลยนะครับ มีข้อมูลให้เพื่อนๆพินิจพิจารณาเพิ่มเติมอีกเพียบฮะ สถิติและตัวเลขไม่สามารถโกหกใครได้ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ส่งไปสายตรงเซียนบอล